เอาสี่กันเหรอ
คิวไมบอท
ระวังบี
จะเข้าบีปะเข้าบีปะ
Prepare for hellfire.
โอ้แจ้แจ้อยู่สี่แจ้อยู่บีแจ้อยู่บีแจ้อยู่บี
Joke's over.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโจมาแล้วระวังระวัง
พี่โอ้โห
ขี้มันอยู่ตรงนั้นนะพี่โต๊ด
นั่นแหละ
เอาดิ
ระวังสองคนเนี้ยโยกนะ
เจ็ดก็อยู่ได้
เออวางสี่วางสี่
เข้าสิ
ซีซีซี
เฮ้ยพาโดนไฟ
พาระวังพาระวัง
เชี่ย
ระวังเขาจัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชี่ยเอ้ย
ไง
One enemy remaining.
ดูดเลื่อนหน่อย
พี่โต๊ด
เออเออ
กำลังจะดูย
ยอนน่าจะอยู่รองปะไม่ก็กล่องเขียวอะเนี่ยตรงข้างหน้าข้างหน้าตัวแหละระวัง
พาดูให้
นั่นแหละอุ้ยเอ็ดอุ้ยเอ็ดเอ็ดสุดยอด
เอ็ดเหรอ
เออเอ็ด
เฮ้ยไม่ได้นับเลย
อะไร พิม
อยู่ได้ไงเนี่ย